เจ็บ เจ็บ เจ็บแล้วเจ็บไม่เจ็บ ไว้เอาไว้น้ำไว้น้ำ เอาเวเว เวโจโจ เดิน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 ทำไป
แล้ว kangaroo ใครแกล้ง kangaroo baby ฮะใครแกล้ง baby kangaroo ลูก
ไม่ เอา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 ไม่ มาแดงแค่ตาดู
Kangaroo sick go to the doctor go to see a doctor ใช่ไหมคะ
เอา ไม่ได้อ่ะ ปั๊บ ปั๊บแวะแวะเอาแวะเอาไว้จำ เอาบอกน้องด้วยเว ตัด เวตัดใจเว ว่าเว ตัน ว่าเวตันลงมากมากเลยอ่ะ
อ๋อสนุกมากๆเลยเหรอคะ
คนนะ เวว่าเวจะปั้นด้วย
แวะแวะกลับบ้านเอาแวะเอาแวะเหรอ
ใจ
ใครเอาแวะแวะลูกใครร้อง
อ้าวทำไม
ใครร้องเอาแวะเอาแวะอ่ะ
เอ้า
เอา
อ้าว อ้าวเว ตาเบบี้จินะ
อ๋อ baby ร้องเอาแวะแวะ baby kangaroo ร้องเอาแวะแวะจะกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
อืม แล้วใครมารับ baby kangaroo คะ ใครมารับ baby kangaroo กลับบ้าน baby kangaroo อยู่
พ่ อ แม่
อ๋ออยู่ตรงไหนอะ
อ้าว บ้าน
อ๋อพ่อแม่อยู่ที่บ้านเหรอคะ
ใช่
แล้วเงยเห็นอะไรอีกวันเนี้ย
ฮะ
เงยเห็นอะไรอีกคะ
ดาว
เต่า Big Turtle ใช่ไหมคะ
นี่
มี small turtle ไหมคะ
ทู กระจกเว เวเอา น้องอันน้องดับบ้านช่วย น้องดาวดับบ้านช่วย
น้องกลับบ้านยังไง อ๋อ
นั่นพ่อมาแล้วแม่มาแล้ว
อ๋อพ่อมาแย้วแม่มาแย้ว
น้อง ตายไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ไหนไหน เวเว เวเอาเวเอาเวข้าเขฟวยเนาะ เวว่าเวข้าเว อ๋อเด็กเขา อ๋อ อ๋อเด็กเขาเหวยอันนั้นเขาเหวนะนะ
ค่ะ
นายเขาเหวเดินหาหมอ
อ๋อหาหมอ
เจ็บอ่ะ
อ๋อเจ็บไปเหรอทำไมเจ็บอะคะหมอทำอะไรคะ
จีตาจีจาหาหมอหาหมอ
ฉีดยาหาหมอ
มา ทำมาเอาไม่หาหมอ
อืม แล้วใครหาหมออีกลูก แล้วไงเห็นชีไหมเห็น horse ไหมเห็นไหมคะวันเนี้ย
นี่ คนคนที่คน บาเบอับอับ
พ่อ
บาเบเบ บาเบอับบาเบ บาเบบีฮอ
อ๋อมี baby horse เหรอคะ
ตอนที่น่ะ นี่ อันหานะคะอันหานะคะจะเดินดับบ้านด้วยอ่ะ
แล้วมี
นะ
อ๋อ horse walking go to home เหรอคะ
เวว่าเวว่าเวว่าเวเข้ามาแล้วเว
อืม
แม่มาแล้ว เว
อ๋อ
ลูกมาแล้วอ่ะ
ยุ่งมาแย้ว
ได้
อืม
นะ
แล้ว horse sick ไหมคะ sick ไหมป่วยไหม horse ต้องไป หาหมอไหมคะ go to see doctor ไหมคะ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาแล้ว sheep ล่ะคะ
บาเบอาเบอาอาอาเบ เวอาเบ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 บีจี
เป่า อ่ะ baby sheep ทำไมคะ
เจ ว่าเวเอาอา อาเวอาเว เวจะบ้านทัวนะ
อ๋อแวะแวะกลับบ้าน
เว ว่าเวอาเว จะบ้านทัว
กลับบ้านด้วยแล้วมีใครมารับ sheep ไหมอ๋อ
เว พ่อมาแล้วเว อาแม่อา แม่แม่อาแม่อาแม่ยาย แม่แม่มาแล้ว
พ่อมาแล้วแม่มาแล้ว
เว ลูกมาแล้ว
ลูกมาแล้ว
เว หา
พี่มายัง
อันหนึ่งอันหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้คุยจนน้ำลายไหลแล้วน่ะเออเช็ดหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าคืออะไรลูก
นี่ห้าหนึ่ง อันแววหนึ่ง อันหนึ่งกลัวเวน นี่นะนี่อัน นี่นั่นนี่ค่ะ
กี่ตัวลูก
แค่แค่ ที่ ที่แค่เรือทัวร์นะนะ
อืม
ที่ แค่เรือทัวร์
ใครกินแครอท
ที่เด็ก
อ๋อเก่งจำได้ด้วย sheep กินแครอท ใครให้แครอทลูกใครป้อนแครอท sheep
N N N D
เอิงเอย dad อ๋อ แม่ไม่ได้ให้เหรอคะ อ้าวแล้วทำไมแม่ไม่ได้ให้อ่ะ สองคน <laughs> ชี้ dad ดูสิ
แล้วอันนี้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 อัน นี้
หลายอันจัง
ไม่เอา
อ๋อแม่ไม่เอาเหรอ